และปลายนิ้วเท้าของคุณอยู่ตรงขอบของเครื่องบิน ตรงที่ที่คุณจะต้องกระโดดลงไปสู่ความตายนั่น พวกเขาบอกจะนับถึงสามพวกเขาพูดว่าหนึ่ง สองและเขาก็จะผลักคุณลงไป เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะหาอะไรจับตอนนับถึงสามแล้วคุณก็แบบโอ้ให้ตายเถอะคุณตกมาจากเครื่องบินแล้วให้ตายจะทำยังไงดี และในวินาทีนั้นคุณก็ได้รับรู้ว่านี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่คุณได้สัมผัสมันในประสบการณ์ของชีวิตของคุณ ก็คุณกำลังบินอยู่บนฟ้านี่ใช่ไหมมันไม่ได้รู้สึกเหมือนกับว่าเรากำลังร่วงลงไป แต่มันรู้สึกเหมือนกับว่าคุณกำลังบินอยู่จริง ๆ เพราะแรงลมมันพยุงคุณอยู่บนฟ้า และในวินาทีนั้นคุณแบบโอ้ฉันกำลังบินอยู่ฉันกำลังบินอยู่ความกลัวก็เท่ากับศูนย์ถ้าเราอยู่ในจุดที่มีความอันตรายมากๆ ความกลัวจะลดลง มันคือความสุข ความสุขที่คุณกำลังบินอยู่บนฟ้าล่องลอยไปมา <laughs> คุณกำลังบินอยู่ใช่ไหมคุณทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ยี่สิบ วิ ยี่สิบห้า วิ สี่สิบ วิ และจนมาถึงจุดหนึ่งที่เวลามันผ่านมามากพอแล้วคุณก็แบบว่าเฮ้ยนั่นมัน ตึกนั่นมันก็ไม่เท่าไรเลยนี่หว่าอ๋อใช่ใช่เห็นท้องทะเลและก็มหาสมุทรด้วย และบทเรียนที่ผมได้รับมาก็คือทำไมเมื่อคืนก่อนเราถึงต้องกลัวขนาดนั้น เพราะอะไรทำไมคุณถึงต้องการความกลัวนั่นทำไมเมื่อ สิบหก ชั่วโมงที่แล้วก่อนคุณกระโดดทำไมคุณถึงกลัวขนาดนั้น แบบว่าเหมือนตอนที่คุณอยู่ในรถ ทำไมท้องถึงปั่นป่วนจนกินอะไรไม่ได้ และและ และทำไมคุณต้อง คุณต้องกลัว กลัวอะไร คุณอยู่ทุกที่ไม่แม้กระทั่งตอนอยู่บนเครื่องบินจนถึงตอนที่คุณต้องกระโดดออกจากเครื่องบิน มันไม่มีเหตุผลที่คุณจะต้องกลัวเลย มันจะทำลายวันของคุณเท่านั้น คุณไม่จำเป็นต้องกระโดดก็ได้ และจากนั้นในวินาทีนั้น ในวินาทีที่คุณควรจะตกใจและหวาดกลัวที่สุด มันจะกลายเป็นวินาทีที่มีความสุขที่สุด พระเจ้าชอบวางสิ่งที่ดีที่สุดของชีวิตคุณ ไว้ในอีกด้านหนึ่งของความหวาดกลัวเหล่านั้น อีกด้านหนึ่งของความกลัวที่เต็มร้อย หรือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณ